เป็น คำถามยอดฮิตนะครับ รถ ตระกูล Honda พวก เวฟร้อย ซี เจ็ดสิบ หรือว่าเวฟร้อยยี่สิบห้าบางคันเนี่ย ข้อเหวี่ยงมันจะโยก โยกซ้ายโยกขวาได้ ถามว่าเป็นแบบนี้ จะมีผลต่อการใช้งานไหม บอกเลยครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานครับ สามารถใช้งานได้ โดยไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกันนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อสูบเปลี่ยนลูกสูบแหวนแล้วก็เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นและกลไกราวลิ้น พวกลูกยาง กลิ้งโซ่ ยางกดโซ่แล้วก็เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกันนะครับ โอเค เสียงที่ได้ยินแต๊ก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 เป็นเสียงของวาล์วครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตตั้งวาล์วสักครู่ เสียงวาล์วครับ ไอผมตั้งตั้งวาล์วโดยที่ผมไม่ได้ดู mark นะผม ผมใช้ feeling แล้วก็ใช้ประสบการณ์นะครับ ดูซิว่ามันจะเงียบไหมผมไม่ได้ ผมไม่ได้ไปปรับ ล้อแม่เหล็กเพื่อดู mark ทีนะ มาใส่ความเคยชิน ซิว่ามันจะเงียบไหม การตั้งวาล์วที่ถูกต้องครับ ถ้าถ้าตั้งถูกเนี่ยมันจะเงียบ เงียบเงียบแล้วก็ถ้าระบบวาล์วดี ระบบคาร์บูเรเตอร์ดี เครื่องยนต์ต้องนิ่งครับ เครื่องยนต์จะไม่มีอาการเบาดับ แต่ถ้าตั้งวาล์วแล้วเงียบ ตั้งวาล์วแล้วเงียบจริงแต่ว่าเบาดับเนี่ยหมายความว่า เราตั้งวาล์วชิดเกินไปครับ วาล์วมันยันมันเลยเดินเบาไม่ได้ ทางโรงงานเลยเขาเลยต้องมี feeler gauge ไปให้พนักงานเวลาที่เขาประกอบเครื่องยนต์ ไปเช็คเช็ค เช็ควาล์วครับคือระยะห่างของวาล์วเนี่ยถ้าเป็นของเวฟเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ไม่น่าเกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ ถ้าใช้ feeler gauge แต่ถ้าใช้ feeling มันต้อง อาศัย การทำบ่อยๆเราจะเข้าใจเองนะ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทเลย เนี่ยครับผลจากการที่ผมใช้ใช้ feeling นะ ผมไม่ได้ใช้ feeler นะ ทุกคนนะถ้า ช่างทุกคนครับถ้า ถ้าทำงานไปบ่อยๆนานๆเนี่ยก็จะเริ่มเข้าใจจังหวะ ของเครื่องยนต์แต่ละแต่ละตัว บางทีจังหวะศูนย์ใต้บนเนี่ย เราทำบ่อยๆเราจะเข้าใจเองว่าเออมันอยู่ตำแหน่งไหนโดยที่เราไม่ต้องเปิดมาก็ได้ แต่ผมก็ยังไม่แนะนำให้ทำตามนะถ้ายังไม่ ชำนาญพอก็ การตั้งวาล์วเนี่ยแนะนำให้เปิดดู mark ทีแล้วก็ค่อยๆตั้งแล้วใช้ feeler เว้นแต่ว่าเราชำนาญการแล้ว ก็สามารถทำได้นะ ฟังเสียงรอบนึงครับ ขออภัยครับเมื่อกี้กล้องมันหล่นของมันร่วง สำหรับคลิปนี้ต้องขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ